สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮามาเบิ่งกันเลยครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แน่ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง อ่ามาเบิ่งอาจารย์ต่อไป อาจารย์ เลขอาจารย์นี้นะครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งครับ เลขอาจารย์นี้นะครับงวดที่แล้วเพิ่นให้ นี่ครับหกโตมามาลางนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิมาลาง มาเบิ่งงวดนี้นะครับ นี่ เลขอาจารย์นี้งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ให้ เจ็ดแปดเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้า ผู้ใดมีตัวเลขอันใดก็เอาลองเอามาจับใส่เบิ่งเด้อครับ <coughs> เลขอาจารย์นี่ แคปหน้าจอกันครับ โอเค ไปกันต่อเลยครับ ต่อไป เลขอาจารย์ปริศนานะครับ เลขอาจารย์ปริศนา งวดที่แล้วเพิ่นเข้าหกเจ็ดเพิ่นให้สี่เจ็ดกับหกเจ็ดงวดนี้เพิ่นให้ บนล่างนะครับแปดเก้ากับแปดเจ็ด บนล่างแปดเก้ากับแปดเจ็ดนี่ครับ ถ้าเทียบกับอาจารย์นี้ เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสี่ห้างวดที่แล้วเพิ่นให้หก หกเจ็ด อ่า แคปหน้าจอกันครับ แคปหน้าจอเลยครับ นี่นะครับของงวดงวดที่แล้วเพิ่นนี่ เพิ่นให้หกเจ็ดกับสี่เจ็ด มันออก ออก ข้างบนแปดหกเจ็ดข้างล่าง <coughs> นี่ครับ งวดนี้เพิ่นให้แปดเก้ากับแปดเจ็ดเด้อครับเด้อ ไปกันเลยครับ ต่อไป เลขอาจารย์ฉะเชิงเทรานะครับ เลขอาจารย์ฉะเชิงเทราวิ่งล่างเก้ากับศูนย์ สองตัวล่างให้หกเก้าตัวเดียวนะครับ แคปหน้าจอครับ โอเค ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์ใจดี เลขอาจารย์ใจดีนะครับ บนวิ่งเก้ากับศูนย์ สองตัวบนให้เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เก้าห้า ศูนย์ห้า แคปหน้าจอเลยครับ <coughs> โอเค เลขประจำวันนะครับ งวดที่แล้วกับเข่าหกเจ็ดเด้อ เด้อครับ งวดที่แล้วเข่าดอกจันหกเจ็ด งวดนี้ให้หนึ่งแปดห้าสองเก้าสามหก <coughs> ขอโทษนะครับ แคปหน้าจอก่อนครับ ที่เป็นดอกจันดอกจันหนึ่งกับสองนะครับเลขประจำวันอาทิตย์ งวดนี้ออกวันอาทิตย์นะครับ แคปหน้าจอครับ หรือสิเทียบกับของปันนี่บ้าง ปันนี่งวดที่แล้วพระเข่าแปดสองล้าน แต่เลขอาจารย์ปริศนาพระเข่าหกเจ็ดเพราะฉะนั้นก็ต้องเบิ่งของ อาจารย์ปริศนานะครับนี่ เลขอาจารย์ปริศนา นี่ครับเลขอาจารย์ปริศนานะครับ แปดเก้ามีนะครับแปดเจ็ดไม่มี เอาแคปหน้าจอเลขประจำวันก่อนครับ โอเค มากันต่อครับเลขอาจารย์ออยเลขอาจารย์บออย วิ่งบนเก้า สองตัวบนให้เก้าเจ็ดสี่เก้านะครับ ให้บนอย่างเดียวนะครับเลขอาจารย์ออย งวดที่แล้ว เข้าวิ่งนะครับวิ่ง เข้าหก ให้หกบนนะครับงวดนี้ให้เก้าบน แคปหน้าจอครับ ต่อไป เลขอาจารย์พระเจดีย์นะครับเลขอาจารย์พระเจดีย์วิ่งล่างเจ็ดกับศูนย์ สองตัวล่างให้เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง วิ่งล่างนะครับเน้นไปที่เจ็ดนะครับแคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปเลขอาจารย์ไปนานะครับเลขอาจารย์ไปนา เลขบนนะครับให้ แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดสี่ แปดห้า แปดหก สองหก สองสี่ สองห้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเก้านะครับ ซื้อหมดนี่เข้าแน่ครับ เลขอาจารย์ไปนา ถ้ามีเก้าก็มีสองตัวนะครับ เหมือนอาจารย์ออย ถ้าอาจารย์ออยให้วิ่งเก้านะครับ ก็จะมีแปดเก้ากับ สองเก้านะครับ แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไป เลขอาจารย์จิตนะครับ เลขอาจารย์จิต ให้สามตัวบนนะครับ สามตัวบนให้สี่เก้าสอง แปดสี่สอง สองตัวบนล่างนะครับ ให้เก้าสอง เก้าสี่ แปดเก้า แปดสี่ สี่สองนะครับ อาจารย์จิตก็เข้าดีนะครับ เข้าดีทุกงวดเลย แคปหน้าจอเลยครับ ดูกับเจ้านี้นะครับ มีไหมครับ มีนะครับ แปดเก้า แปดสี่ หลักเก้าก็มีเก้าสองนะครับ นี่ครับ เลขอาจารย์ อาจารย์ออยก็วิ่งเก้าเหมือนกันนะครับ เลขอาจารย์ออยวิ่งเก้าเหมือนกัน เลขประจำวันก็มีนะครับ มีเก้า อ่ะ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ไม่สนับช่องน้องพิงน้องเพลง Channel นะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียง ช่องที่หาแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนได้รับเงินแสนเงินหมื่นนะครับ จับเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ